สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ วอลเลย์บอลลีกเกาหลีใต้ในฤดูกาลนี้ ถือว่าเป็นที่กล่าวขานกันเป็นอย่างมากเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นสาววอลเลย์บอลไทยที่มีโอกาสไปเล่นกันครั้งแรกถึง สาม คนกันเลยทีเดียว แต่ที่ยิ่งไปกว่านั้น สาวนักตบเพื่อนบ้านของเราชาวอินโดนีเซียอย่าง Megawati ที่ตอนนี้ทำคะแนนติด top five ผู้ทำคะแนนสูงสุดอีกด้วยครับ และสิ่งที่สื่อของอินโดนีเซียได้ยกมาพูดถึงกันตอนนี้ในเรื่องของค่าเหนื่อยที่ Megawati จะได้รับในฤดูกาลนี้ ซึ่งแฟนๆของพวกเขาก็คงอยากรู้เหมือนแฟนๆชาวไทยนั่นแหละครับ โดยในเนื้อหาข่าวบอกว่า Megawati ถือเป็นนักวอลเลย์บอลหญิงชาวอินโดนีเซีย ที่ก่อนหน้านั้นก็เป็นไอดอลของวงการวอลเลย์บอลอินโดนีเซีย และตอนนี้ชาวเกาหลีใต้ก็รักและทึ่งในความสามารถของเธออย่างไม่ต้องสงสัย เหตุผลก็คือ เธอดูมีความเก่งกาจอยู่เสมอทุกครั้งที่แข่งขันให้กับทีม Red Sparks ของเธอ ในหกนัดแรกของฤดูกาลนี้ Red Sparks สามารถคว้าชัยชนะได้สี่ครั้ง และ Megawati ก็มีคะแนนมากมายเสมอ เธอได้รับเลือกหลายครั้งให้เป็นผู้เล่นทรงคุณค่า เอ็ม วี พี หรือที่รู้จักกันในชื่อผู้เล่นที่ดีที่สุด Megawati เกิดที่เมืองเจมเบอร์ ชวาตะวันออก เธอเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ในปัจจุบันอายุ ยี่สิบสี่ ปี สูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตร เล่นวอลเลย์บอลในตำแหน่งบีหลัง เธอเข้าร่วมทีม Red Sparks ในฤดูกาลนี้ และเป็นผู้เล่นวอลเลย์บอลชาวอินโดนีเซียเพียงคนเดียวในทีม นอกจากการเล่นที่ยอดเยี่ยมในสนามแล้ว ยังมีอีกหลายสิ่งที่ทำให้ Megawati เป็นที่จับตามองของสาธารณชน ซึ่งหนึ่งในนั้นคือค่าเหนื่อยหรือเงินเดือนของเธอ ตามรายงานของสื่อเกาหลีใต้ ผู้เล่นต่างชาติในประเภทวอลเลย์บอลลีกเกาหลีใต้ในปี สองพันยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบสี่ รวมถึง Megawati จะได้รับเงิน หนึ่งแสน ดอลลาร์หรือประมาณ หนึ่งจุดห้าเก้า พันล้านรูเปียต่อฤดูกาล คิดเป็นเงินบาทที่ประมาณ สามล้านหกแสน บาท ยังมีรายงานอีกว่า นี่คือครึ่งหนึ่งของเงินเดือนของนักวอลเลย์บอลต่างชาติที่เล่นมากกว่าหนึ่งฤดูกาล การแสดงฝีมือของเธอในสนามของ Megawati ดีมาก และเพื่อนร่วมทีมของเธอยังได้แต่งตั้งชื่อเล่นของเธอรวมทั้งสื่อเกาหลีใต้ ว่าเธอเปรียบเสมือนเมกะตรอน Megawati ยอมรับว่าเธอดีใจมากที่ได้รับฉายานั้นผ่านทาง ที ที บี ซี News เธอยังได้บอกว่า บางทีมันก็ดูแรงนะ จากหนัง Transformer เป็นไปได้ว่าเธอคือศัตรูที่ฉกาจหรือหุ่นยนต์ที่แข็งแกร่งตัวหนึ่ง และฉันชื่อเมกา เพื่อนๆเลยเรียกเขาว่าเมกาตรอน เขากล่าว และนี่คือสิ่งที่ภาคภูมิใจที่สุดในตอนนี้ของแฟนวอลเลย์บอลชาวอินโดนีเซีย ซึ่งยังคงมีข่าวของ Megawati ตีแผ่กันอยู่ทุกวันตั้งแต่เริ่มมีการแข่งขันลีกเกาหลีใต้ในฤดูกาลนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ